เปาบุ้นจิ้นตอนรักแท้คนละโลก เปิดฉากมาที่สองผัวเมียโดนจับใส่กรงแห่ประจานให้ชาวบ้านขว้างปาสิ่งของ ขณะนำตัวไปยังลานประหาร ฆาตกร ไอ้ฆาตกรเสียงชาวบ้านตะโกนสาปแช่ง สองผัวเมียรักใคร่ห่วงใยกันยิ่งนักขนาดถูกมัดมือทั้งสองข้างแต่ถงกวงผู้เป็นสามีก็ยังห่วงว่า ผักที่ชาวบ้านขว้างปาจะเลอะหัวเมีย เขาให้นางเอียงหน้ามา เพื่อที่เขาจะได้ใช้ปากคาบผักออกจากหัวนาง ลุงกวงพ่อผู้ตาบอดของจางถงกวงด้านด้นเพื่อจะไปพบท่านเปา หวังจะให้ท่านช่วยลูกชายและลูกสะใภ้ระหว่างทางสลบอยู่หน้าศาลเจ้าที่ ก่อนสลบลุงรำพันขอให้สวรรค์เมตตาให้เขาพบท่านเปาสักครั้ง เจ้าที่ออกมาปรากฏตัวดูด้วยความเมตตา จากนั้นก็บันดาลให้ร่างของลุงกวงไปนอนสลบขวางขบวนของท่านเปา ลุงอ้อนวอนขอให้ท่านเปารีบไปช่วยลูกชายกับลูกสะใภ้ที่กำลังจะถูกประหาร ท่านเปาสั่งให้จางหลงเจ้าหูอัญเชิญกระบี่อาญาสิทธิ์ล่วงหน้าไประงับการประหารไว้ก่อน แต่ก็ไม่ทันการช่วยได้แค่จางถงกวงผู้เป็นสามีคนเดียว ส่วนเจ้าเจียอยู่นั้นโดนลงดาบประหารคอขาดไปก่อนหน้าสามีแค่ชั่วเสี้ยววินาที ก่อนนางตายได้ท่องกลอนเพื่อให้สามีจดจำไว้หากพบกันแล้วจำหน้ากันไม่ได้ สองเราผูกพันคู่เคียงฟ้าสายใยคงมั่นแม้สิ้นใจ ท่านเปากับกงซุนปรึกษากันเรื่องคดี ผู้ตัดสินคดีนี้คือผู้ตรวจการเหอเหวินซิ่วซึ่งประวัติไม่มีด่างพร้อย เคยเป็นถึงพระอาจารย์ในวัง ตอนหลังออกมาเป็นผู้ตรวจการแล้วยังได้แต่งงานกับลูกสาวหลิวฟางซึ่งอดีตเป็นหัวหน้าองค์รักวังหลวง ตอนหลังลาออกมาตั้งสำนักสอนวิทยายุทธซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังพอๆกับเส้าหลินและบูตึ้ง ส่วนผู้ตายนั่นก็ถือได้ว่าเป็นน้องบุญธรรมของเหอเหวินซิ่ว เพราะเป็นลูกชายเหอซ่านเหินซึ่งเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของที่นี่ และเป็นพ่อบุญธรรมของเหอเหวินซิ่วเช่นกัน แต่เหอต้าโหยผู้ตายเป็นคนไม่เอาถ่าน วันๆเอาแต่เที่ยวเตร่กินเหล้าเข้าซ่อง ตามคดีอ้างว่าจางถงกวงเห็นเหอต้าโหยผู้ตายใช้เงินเป็นเบี้ยที่หอนางโลมจึงโลภคิดจับตัวเรียกค่าไถ่และภายหลังได้ฆ่าปิดปาก เหอเหวินซิ่วต้อนรับการมาเยือนของท่านเปา เหอเหวินซิ่วจัดงานต้อนรับอย่างสวยงาม แต่ท่านเปากลับติงว่าสิ้นเปลืองเกินไป ขอให้งดพวกนางรำกับพวกดนตรีเสีย เหอเหวินซิ่วจึงเชิญท่านเปาไปที่บ้าน เพื่อเลี้ยงน้ำชาทั้งสองแลกเปลี่ยนกลอนซึ่งกันและกัน ขณะนั้นเองหลิวเสียเจียวภรรยาของเหอเหวินซิ่งกลับจากฝึกวรยุทธ์มาถึงบ้านเกิดประทะมือกับจันเจ้าแต่สามีนางมาห้ามไว้ได้ทัน ท่านเปาเปิดศาลใหม่เพื่อสอบคดีจางถงกวงแต่ปัญหาคือจางถงกวงเสียใจกับการตายของภรรยามากจนหมดอาลัยตายอยากแม้คำพูดสักคำก็ไม่อาจเอ่ยขึ้นมาท่านเปาต้องหาวิธีทำให้เขาพูด ท่านกงซุนจึงแนะนำให้เอากระดาษให้เขียนแทนพูดเขาก็เขียนรำพันถึงภรรยาที่ตายไปและอยากจะตายตามไป ท่านเปาจึงเตือนสติว่าเจ้ายังมีพ่อตาบอดอยู่อีกคนนะถ้าเจ้าตายแล้วพ่อเจ้าจะอยู่ยังไง วิญญาณของเจียหยูมาหาสามีที่คุกแต่น่าเสียดายที่เขากับนางอยู่กันคนละโลกจางถงกวงจึงไม่อาจรับรู้การมาของนางได้ มือปราบหยวนเฟยถูกท่านเปาเรียกมาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับคดีนี้เพราะมือปราบหยวนเป็นคนจับคนร้ายได้ซึ่งเขาก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องมันเริ่มมาจากที่ลูกชายเศรษฐีเหอถูกจับไปเรียกค่าไถ่ ซึ่งในครั้งแรกคนร้ายบอกให้เอาเงินไปแขวนไว้กลางตลาดก็ไอ้ลูกชายนั่นแหละมันจะหาเงินใช้จากพ่อเลยวางแผนแกล้งโดนจับเรียกค่าไถ่เมื่อมือปราบจะล้อมจับเหอต้าโหยก็เอาเงินบางส่วนหว่านแจกชาวบ้านทำให้วุ่นวายแล้วหลบหนีไปได้ มือปราบหยวนเล่าให้ฟังว่าขณะไล่ตามจับคนร้ายได้พบรองเท้าข้างหนึ่งตกอยู่ซึ่งรองเท้าข้างนั้นเขาจำได้ว่าเป็นของจางถงกวงเพราะครั้งหนึ่งเขาเคยไปขอให้จางถงกวงเขียนกลอนวันเกิดให้มารดาแล้วไปเห็นรองเท้าคู่นี้ซึ่งเจียอยู่ปักให้สามี เขาเคยขอซื้อเพราะแบบมันสวยสะดุดตาแต่จางถงกวงปฏิเสธดังนั้นเขาจึงจำรองเท้าคู่นี้ได้แม่นยำนัก พอเท่ากวงมาเยี่ยมลูกชายที่คุกเจียหยูเห็นสามีหมดอาลัยตายอยากแล้วให้เป็นห่วงยิ่งนักนางจึงต้องหาทางช่วยโดยอันดับแรกต้องหาทางติดต่อกับเขาให้ได้ก่อนนางจึงไปหาซินแสลู่ที่เป็นหมอดูชื่อดังในเมือง เพื่อหวังให้เขาเป็นสื่อระหว่างนางกับสามีซินแสลู่เองก็ไม่ใช่หมอดูผู้วิเศษแต่อย่างใดเขาได้แต่หลอกชาวบ้านไปวันๆ เมื่อมาเจอผีจริงๆเข้าจึงตกใจเป็นอันมากนางขอร้องให้ซินแสลู่ไปที่คุกเพื่อปลอบใจสามีนางในตอนแรกจางถงกวงก็ไม่ได้ใส่ใจนางจึงบอกให้ซินแสท่องบทกลอนที่ทั้งสองให้กันไว้ก่อนตายเขาจึงยอมเชื่อนางบอกให้เขาบอกความจริงกับท่านเปาอย่าหมดอาลัยตายอยากเพราะอายุเขายังไม่สิ้นต้องมีชีวิตอยู่ต่อ ดังนั้นเขาควรช่วยล้างข้อกล่าวหานั่นทำให้จางถงกวงยอมขอพบท่านเปาเพื่อพูดความจริง จางถงกวงเป็นบัณฑิตมีอาชีพทางขีดเขียนบทความรวมทั้งรูปวาด ครั้งหนึ่งเขานำรูปวาดสียอดหญิงไปส่งที่หอนางโลมอี้หง และในครั้งนั้นเขาได้ทำรองเท้าที่เป็นหลักฐานตกไว้ที่นั่น รวมทั้งเรื่องลายมือในจดหมายเรียกค่าไถ่นั้นเขาไม่ได้เขียนเองแต่ต้องเป็นคนลอกลายมือเขา เพราะเขามีอาชีพทางเขียนบทกวี คำอวยพรดังนั้นลายมือเขาจึงแพร่หลายไปทั่ว หาตัวอย่างได้ไม่ยาก ดังนั้นท่านเปาจึงให้เขาคัดลายมือเพื่อเปรียบเทียบ ซึ่งท่านกงซุนก็วิเคราะห์ว่าเป็นลายมือลอกเลียน เขาเล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่รับสารภาพเพราะทนกับการทรมานไม่ไหว ท่านเปาจึงสั่งให้ปล่อยตัวจางถงกวง ประกันออกไป ชั่วคราวเพื่อสืบสวนคดีใหม่ เขาจึงกลับมาบ้านมาพบพ่อที่ตาบอดได้ ซึ่งพ่อเขาก็บอกให้ลูกชายหนี เพราะไม่เชื่อว่าท่านเปาจะล้างมลทินให้ได้ แต่จางถงกวงยืนยันจะสู้ เหอเหวินซิ่งกำลังกังวลเรื่องที่เปาบุ้นจิ้นจะพลิกคดี แต่ภรรยาปลอบใจว่าหากมีอะไรนางและพ่อนางจะช่วยเขาเอง ฝ่ายมือปราบหยวนเกรงว่าถ้าพลิกคดีจะมีผลกับตัวเขาจึงมาวางเพลิงเผาบ้านจางถงกวง เจ้าเจียหยูผู้ภรรยาพยายามปลุกสามีแต่เขาไม่ตื่น นางจึงมาตามสินแสลู่ให้ไปช่วยสินแสลู่บอกว่าบ้านนางไกลเขาไปไม่ทันแน่นางจึงขอให้เขาไปบอกท่านเปาให้ไปช่วย จางหลงเจ้าหูไปถึงบ้านกำลังตกอยู่ในเปลวเพลิงแต่ก็สามารถช่วย สองพ่อลูกออกมาได้ ท่านเปาเรียกสินแสลู่มาสอบถามถึงเรื่องวิญญาณของเจ้าเจียหยู เอี้ยนหงนางโลมที่หออี้หงมาพบสินแสลู่มอบเงินให้500ตำลึงเพื่อให้เขาช่วยอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าเจียหยูด้วยนางต้องการไถ่บาปในใจเพราะนางเองมีส่วนทำให้เจียหยูตาย ผู้บงการเบื้องหลังนี้คือคนที่เอี้ยนหงเรียกว่าอาหลางซึ่งเขาก็คือเหอเหวินซินนั่นเอง เขาเลี้ยงเอี้ยนหงไว้เป็นภรรยาลับๆวิญญาณเจียหยูซึ่งตามเอี้ยนหงมาได้ยินที่ทั้งสองคุยกันแต่ไม่สามารถเข้าไปดูหน้าฝ่ายชายได้นางจึงไปหาสินแสลู่เพื่อวานเขาไปบอกท่านเปาว่าคนร้ายอยู่ที่ไหนในตอนนี้ สินแสลู่รีบไปที่ศาลแต่ไปเจอมือปราบหยวนเข้าเสียก่อนพอเขารู้ว่าคนร้ายอยู่ที่ไหนจึงรีบตามไปหวังจะจับเพื่อเอาผลงาน และเมื่อเขาตามไปที่บ้านเอี้ยนหงเขาจึงได้พบว่าคนร้ายที่แท้จริงนั้นเป็นใครแต่เขาก็ถูกฆ่าเสียก่อน จากนั้นเหอเหวินซิ่งก็มารับหน้าท่านเปาโดยทำเป็นว่ามาให้เบาะแสแต่อันที่จริงเพื่อจะเบี่ยงเบนความผิดให้พ้นตัว ฝ่ายเอี้ยนหงก็มาพบท่านเปาอ้างว่าฝันเห็นศพเหอตาโยที่ถูกฝังจึงมาแจ้งเบาะแส ซึ่งก็พบศพจริงๆก็แห่เหงหลับฝังกับมือรวมทั้งพบจอบที่สลักชื่อจางถงกวงตกอยู่ใกล้ๆด้วย เมื่อเปิดศาลรอบใหม่หลักฐานจึงแน่นหนากว่าเดิมเจียอยู่พยายามจะเข้าไปช่วยสามีแต่พระภูมิที่รักษาประตูหน้าศาลกั้นไม่ให้นางเข้าไปได้ ซินแสลู่เข้าไปแจ้งท่านเปาในศาลเรื่องวิญญาณเจียอยู่มาขอพบฝ่ายเจียอยู่เองก็ขโมยกระดิ่งพระภูมิเพื่อให้ปรากฏตัวให้คนเห็นได้แล้วฝ่าเข้าไปในศาลแต่เนื่องจากในศาลยังมีพยัคฆ์กับมังกรเฝ้าที่เสาซึ่งพลังของทั้งสองสิ่งนี้จะทำลายวิญญาณนางท่านกงซุนจึงรีบโยนยันแปดทิศช่วยรักษาวิญญาณนางเอาไว้ ท่านเปารู้อยู่แล้วว่าจางถงกวงบริสุทธิ์แต่ต้องแกล้งขังเขาไว้ก่อน เพื่อคุ้มครองเขาและหลอกล่อให้คนร้ายตัวจริงชะล่าใจและปรากฏตัว กงซุนมาเยี่ยมจางถงกวงที่คุกพร้อมมอบขวดวิญญาณของเจียอยู่ให้พร้อมบอกให้เขารักษาไว้ให้ดีห้ามโดนแดดภายใน 49 วันจะสามารถชุบวิญญาณนางใหม่ได้โดยวันที่ 7 เดือน 7 เป็นวันที่สวรรค์กับโลกมนุษย์ใกล้กันมาที่สุดวันนั้นน่าจะเป็นโอกาสดีที่สุดแต่ก็อย่าหวังมากนักเพราะที่เคยทำสำเร็จมีแต่คนระดับสูงเช่นถังจงฮ่องเต้กับสนมหยางกุ้ยเฟยส่วนคนธรรมดาบารมีไม่แน่ว่าจะพอเพียงหรือไม่ จางหลงเจ้าหูสะกดรอยเอี้ยนหงนางกับเหอเหวินซิ่วจึงซ้อนแผนแกล้งแสดงละครว่ามือปราบหยวนดักทำร้ายนางแล้วจางหลงเจ้าหูมาช่วยไว้ได้ นางแกล้งสารภาพกับท่านเปาว่านางถูกมือปราบหยวนบังคับให้ใส่ร้ายจางถงกวงกับเมียนางเล่าว่าเดิมทีเหอต้าโหยเป็นแขกประจำของนางแต่ตอนหลังเขาถูกพ่อบังคับว่าถ้าไม่ช่วยทำการค้าเอาแต่เสเพลจะถูกตัดออกจากกองมรดกไม่ให้เงินใช้ทำให้เขาวางแผนจับตัวเองเรียกค่าไถ่เพื่อหลอกพ่อเอาเงินมาใช้จดหมายเรียกค่าไถ่ก็ลอกตัวอักษรมาจากภาพอักษรที่จางถงกวงเคยเขียนไว้ส่วนรองเท้าข้างที่จางถงกวงทำตกไว้แล้วเอี้ยนหงเก็บได้ต้าโหยเอาไปทำตกไว้โดยไม่ได้ตั้งใจ ทั้งสองพอได้เงินค่าไถ่แล้วก็ออกนอกเมืองไปเที่ยวอย่างสนุกพอกลับมาอีกครั้งถึงได้รู้ว่ามีคนต้องรับโทษประหารจากการกระทำของตนจึงไม่กล้าออกมาสู้หน้าได้แต่หลบหลบซ่อนซ่อน จนวันหนึ่งมือปราบหยวนไปพบเข้ามือปราบหยวนบังคับพวกเขาไปขุดเอาทองแท่งค่าไถ่ที่ยังเหลืออยู่ซึ่งต้าโหยก็บอกว่าหากมือปราบหยวนยอมปล่อยพวกเขาจะแบ่งทองให้แต่มือปราบหยวนกลับฆ่าเหอตาโยตายเพื่อเอาทองทั้งหมดส่วนเอี้ยนหงร้องขอชีวิตและยอมเป็นเบี้ยล่างมือปราบหยวนทุกอย่างนางจึงรอดมาได้และจอบเล่มนั้นก็มือปราบหยวนเองนั่นแหละที่สลักชื่อจางถงกวงไว้หลังจากนั้นก็ต้องการซ้อนแผนโดยให้นางมาแจ้งความกับท่านเปาใส่ร้ายจางถงกวง ท่านเปาแม้ยังไม่สนิทใจนักแต่เมื่อหลักฐานนำมาถึงขั้นนี้จึงต้องสรุปก่อนนะว่าคนร้ายที่แท้จริงคือมือปราบหยวนจึงให้ปล่อยจางถงกวงในขณะเดียวกันเหอหวนซิ่วก็อาสาตามจับมือปราบหยวนเพื่อทำคุณไถ่โทษที่เคยตัดสินคดีจางถงกวง เหอเหวินซิ่วกล่าวขอโทษจางถงกวงที่ตัดสินคดีผิดพลาดทำให้ภรรยาตาย แต่เขาขาดสติโกรธจัดจึงคว้าถาดหมึกขว้างใส่หน้า เหอฮูหยิน เมียเหอเหวินซิ่วโกรธแค้นที่สามีโดนคนเอาแป้นหมึกขว้าง จึงมาหาเปาบุ้นจิ้นเพื่อให้ไปขอขมาสามีตน เจ๊แก ประเภทผัวฆ่าใครอย่าแตะ นางได้ปะทะมือกับจันเจ้าพอดีกับที่เหอเหวินซิ่วมาห้ามเสียก่อน จางถงกวงส่งจดหมายเชิญกงซุนมาพบที่วัดเป่าหลินเพื่อขอให้เขาช่วย เรื่องชุบวิญญาณภรรยา กงซุนเชอบอกว่าก่อนยาม5พรุ่งนี้เช้าเป็นโอกาสที่ดี ตั้งแต่ยามหนึ่งให้คอยสังเกตเมื่อมีแสงสีเขียวปรากฏและพอแสงจางจะมีควันลอยขึ้นจากปากขวดให้เขาเอาน้ำตาวัวป้ายตา แล้วเอากิ่งหลิวพรมน้ำไปที่ขวด ช่วงนั้นวิญญาณนางจะรวมตัวได้และเขาจะได้เห็นนาง แต่ก็จะเป็นแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้น แต่ทั้งสองอย่างนี้จะต้องทำพร้อมกันผิดพลาดไม่ได้ จางถงกวงแย้งว่าเขาคนเดียวว่าจะทำสองอย่างพร้อมกันได้หรือ กงซุนจึงแนะนำให้ไปตามซินแสลู่มาช่วย แต่พอขวดเริ่มมีแสงสีเขียวขึ้นมา ซินแสลู่ดันปอดแหกกะจะเพ่นจางถงกวงต้องขอร้องไว้ เมื่อมีควันลอยขึ้นจากขวดซินแสลู่เอากิ่งหลิวพรมน้ำซึ่งก็โดนขวดมั่งพลาดไปโดนจางถงกวงมั่ง เมื่อวิญญาณนางปรากฏซินแสลู่จึงร้องบอกจางถงกวงเขาพยายามไล่ตะครุบนาง แต่เขามองไม่เห็นนาง ก็ทำมุมไม่เอาน้ำตาวัวป้ายตาฟอละ เขาได้แต่คร่ำครวญ นางพยายามกล่าวคำอาลาสามีแต่เนื่องจากนางเพิ่งคืนวิญญาณใหม่ๆยังอ่อนแอดังนั้นเสียงจึงแผ่วเบามาก แม้แต่ซินแสลู่ก็ไม่ได้ยิน และแล้วก็ถึงเวลาที่นางต้องไปเมื่อมีลำแสงมารับดวงวิญญาณ ซินแสลู่เห็นลำแสงจึงร้องบอกจางถงกวงว่าเมียจะไปแล้ววนา เขาจึงพยายามไล่ไคโว่คว้าแต่ก็ได้เพียงความว่างเปล่าจางถงกวงเสียใจมากคืนนั้นเขาเดินร้องเรียกหาภรรยาไปทั่วเมืองเสียงร้องขอเขาได้ยินไปถึงท่านเปาที่กำลังหลับ ท่านเปารู้สึกสงสารยิ่งนักลั่นวาจาว่าจะหาคนร้ายตัวจริงให้ได้คืนนั้นท่านเปาจึงลงไปพบเอี้ยนหงที่คุก ท่านเปาพยายามกล่อมเอี้ยนหงให้พูดความจริง ท่านเปาบอกว่าพรุ่งนี้ท่านจะกลับเมืองไคฟงแล้วดังนั้นคืนนี้จึงเป็นโอกาสสุดท้ายที่นางจะพูดความจริงนางเองเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นกัน แต่นางบอกว่านางพูดไม่ได้เพราะถ้าพูดคือทำลายอาหลางคนที่นางรัก ท่านเปาจึงจนปัญญาพอคล้อยหลังเอี้ยนหงก็วิ่งเอาหัวโขกกำแพงฆ่าตัวตายเพื่อชดใช้ความผิด เหลือทิ้งไว้แต่ผ้าเช็ดหน้าว่าใครเป็นคนให้มาเพื่อเป็นหลักฐานในการสืบต่อ ผ้าเช็ดหน้านั้นเป็นบทกลอนที่มอบให้เอี้ยนหง ลงชื่อผู้ให้คืออาหลาง แต่ว่าอาหลางคือใครกันล่ะนี่ทำให้ท่านเปาต้องสืบต่อ ท่านเปามาพบเหอเหวินซิ่วแจ้งเรื่องอาหลาง ซึ่งเหอเหวินซิ่วก็รับปาก ว่าจะหาทางสืบหาตัวอาหลางให้ได้ ขอให้ท่านเปากลับเมืองหลวงไปได้ จางถงกวงสเปสปะมาปะทะขบวนท่านเปากงซุนเชอตรวจอาการแล้วบอกว่าต้องฝังเข็ม9จุดเพื่อรักษาโรคเลอะเลือนนี้ ท่านเปาจึงให้รับจางถงกวงไปเมืองหลวงด้วย กงซุนเชออดหลับอดนอนฝังเข็มรักษาจางถงกวงจอนามีสติคืนมาได้ ท่านเปาเริ่มซ้อนแผนครับหลังจากทิ้งหลักฐานผ้าเช็ดหน้าให้เหอเหวินซิ่ว เอาไปประกาศหาตัวอาหลางทั่วเมืองแล้ว ก็ มีใครจำเฮียแกได้มั่งไหมเนี่ยหนวดเคราเฟิ้มเชียวขี้แง ให้จันเจ้าปลอมตัวเป็นชาวบ้านไปคุยโวกลางวงว่ารู้จักอาหลางดี เพื่อล่อให้อาหลางตัวจริงปรากฏ ซึ่งก็มีชาวบ้านที่อยากได้รางวัลนำจับพยายามตื้อขอให้เขาบอกเรื่องอาหลาง ทหารมารายงานเหอเหวินซิ่วเรื่องเจ้าหนวดเคราเฟิ้มที่อ้างว่ารู้จักอาหลาง คืนนั้นปลาก็กินเหยื่อเหอเหวินซิ่วย่องไปเพื่อเก็บเจ้าเครา ดังนั้นจึงเกิดการล้อมจับอาหลางขึ้น ซึ่งเมื่อเปิดหน้าทุกคนก็ได้เห็นว่าเขาก็คือเหอเหวินซิ่วนั่นเอง ท่านเปาบอกกับถงกวงว่าคนร้ายคือใคร ทำให้เขาสะเทือนใจงออาการทรุดลงไปอีก ในขณะที่วิญญาณเจียอยู่กำลังจะข้ามสะพานไปเกิดใหม่ แต่นางได้ยินเสียงของพ่อสามีร้องเรียกให้คนช่วยลูกชาย นางจึงหันหลังกลับไปโลกมนุษย์อีก คนที่จะตามไปช่วยได้ก็เจ้าเก่าคนเดิมซินแสลู่นั่นเอง ซึ่งเขาก็ไม่ได้เต็มใจสักเท่าไหร่ เพราะเหนื่อยกับสองผัวเมียนี่เต็มทนแล้ว นางขอให้ซินแสพาสามีไปวัดเจ้าแม่กวนอิมเพื่อรักษาอาการแต่ขณะเข็นรถไปก็สะดุดกับหิน นางรู้ว่าไปไม่ทันแน่จึงใช้พลังเฮือกสุดท้ายรักษาจางถงกวงก่อนนางจะสลายไปได้สั่งเสียฝากซินแสไว้ว่าให้สามีนางอยู่ต่อไปอย่างเข้มแข็ง ท่านเปาเปิดศาลสอบสวนเหอเหวินซิ่วซึ่งแน่นอนเขายังปากแข็งบ่ายเบี่ยงไปต่างๆนานา ท่านเปาบอกว่าอดีตของเหอเหวินซิ่วได้สืบมาหมดแล้วว่าอดีตเขาเป็นบัณฑิตตกยาก แต่ได้เอี้ยนหงส่งเสียจนได้เป็นจอหงวน ซึ่งเขาก็ปฏิเสธพร้อมทั้งด่าว่าเอี้ยนหงต่างๆนานาว่าเป็นหญิงนางลมพูดจาเชื่อถือไม่ได้ท่านเปาบอกว่าเอี้ยนหงยอมฆ่าตัวตายเพื่อปกป้องเจ้า เจ้าไม่รู้สึกละอายหรือยังไง สาเหตุของเรื่องมาจากความโลภเนื่องจากเศรษฐีเหอซ่านเหินซึ่งรับเหอเหวินซิ่วเป็นบุตรบุญธรรม แต่ในความเป็นจริงทรัพย์สมบัตินั้นเขาไม่มีสิทธิ์ใดๆดังนั้นหากกำจัดเหอต้าโหยลูกแท้ๆได้ เศรษฐีเหอก็จะหมดที่พึ่งเหลือเพียงเขาคนเดียวซึ่งทั้งหมดเขาหลอกผ่านเอี้ยนหงให้ไปหลอกเหอต้าโหยอีกที เมื่อเหอต้าโหยชิงเงินกลับมาได้จึงถูกกำจัดซึ่งเหอเหวินซิ่วเล่าให้เอี้ยนหงฟังว่าเมื่อ 30 ปีก่อนพ่อเขากับเหอซ่านเหินได้ทำการค้าตอนหลังพ่อเขาโดนเหอซ่านเหินโกงจนตายดังนั้นสิ่งที่เขาทำก็เป็นการแก้แค้นให้พ่อด้วย ส่วนศพของเหอต้าโหยเขาก็ใช้ยาสลายกระดูกย่อยจนไม่เหลือซากหลักฐานก็คือดาบของเหอเหวินซิ่วซึ่งครั้งหนึ่งเขาเคยใช้ดาบนี้สลักชื่อจางถงกวงที่จอบเพื่อใส่ร้ายเขาแต่เพราะความรีบร้อนทำให้ดาบบินส่วนที่บินฝังอยู่ที่ด้ามจอบซึ่งเมื่อนำมาเทียบแล้วพอดีกันเป๊ะ พยานคนสำคัญที่แท้เอี้ยนหงยังไม่ตายท่านกงซุนช่วยชีวิตนางไว้ได้แต่ท่านเปาต้องการซ้อนแผนจึงซ่อนตัวนางไว้รวมทั้งให้นางแอบฟังเรื่องที่เหอหวนซิ่วปฏิเสธไม่รู้จักนางและด่าว่านางเป็นนางลมพูดจาเชื่อถือไม่ได้นั่นทำให้นางตัดใจจากเหอหวนซิ่วและยอมกลับใจมาเป็นพยานกล่าวโทษเขาได้ เมื่อหลักฐานและพยานแน่นหนาขนาดนี้เขายากที่จะดิ้นหลุดเหอหวนซิ่วร้องขอโอกาสแก้ตัวกับท่านเปาท่านเปาจึงบอกว่าแล้วจางถงกวงกับภรรยาล่ะพวกเขามีโอกาสแก้ตัวไหมหากเจ้าทำให้ภรรยาเขากลับมาได้ข้าก็จะละเว้นโทษได้ ผัวข้าใครอย่าแตะมาแล้วเหอฮูหยินมาต่อรองกับท่านเปาโดยบอกว่านางจะใช้หมอผีที่เก่งที่สุดเรียกวิญญาณ จางฮูหยินกลับคืนมาเป็นคนให้ได้เพื่อให้ท่านเปาละความผิดสามีโดยนางขอเวลา7 วัน แล้วคุณหนูผัวข้าใครอย่าแตะเอ๋ยคุณหนูเสียนอเจียวบุตรสาวคนเดียวของเจ้าสำนักยิ่งยงก็วิ่งไปขอร้องพ่อให้ช่วยซึ่งลูกศิษย์แต่ละคนก็ออกความคิดกันแปลกๆแต่ใช้ไม่ได้ทั้งนั้น จนนักพรตคนหนึ่งเสนอว่าให้หาผู้หญิงที่เหมือนเจ้าเจียอยู่มาสวมรอยเป็นภรรยาจางถงกวงโดยอ้างว่าทำให้นางฟื้นมาจากความตายได้ หลังจากหาผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนมาได้รวมทั้งซักซ้อมให้นางรู้รายละเอียดของเจ้าเจียอยู่เรียบร้อยสำนักยิ่งยงก็เชิญท่านเปาและทุกคนไปดูพิธีเรียกวิญญาณคืนชีพ เริ่มพิธีเรียกวิญญาณแต่เซนมันบอกว่ามันแปลกๆดังนั้นจางถงกวงจึงรู้สึกว่าหญิงผู้นี้ไม่ใช่ภรรยาเขา ท่านกงซุนจึงบอกให้จางถงกวงสอบถามเรื่องที่คิดว่ามีแต่ภรรยาเขาเท่านั้นที่รู้ซึ่งนางก็เล่าประวัติตัวเองได้เป็นฉากๆแต่ พออามาถึงบทกลอนที่ทั้งสองท่องไว้ก่อนตายนางกลับตอบไม่ได้ นางพยายามดำน้ำท่องกลอนสเปสปะไปหลายบทแต่ก็ไม่มีบทไหนตรงสักอันมันจะตรงได้ไงวะก็ตอนนั้นเขาทั้งคู่แต่งขึ้นสดๆมีแต่เขาที่รู้ นักพรตเห็นท่าจะจนแต้มไม่รอดจึงอ้างว่านางเพิ่งกลับจากยมโลกความจำยังเลอะเลือนขอเวลาพักสัก 2-3 วันก่อนขอเวลานอก คุณหนูหลินเสียนอเจียวจึงนำเงิน 5,000 ตำลึงไปให้ซินแสลู่ เพื่อให้เขาบอกกลอนที่จางถงกวงกับภรรยาเคยท่องไว้ซินแสลู่จำได้เพราะกลอนบทนี้เจียอยู่เคยท่องให้เขาพูดกับจางถงกวงเพื่อยืนยันว่านางมาหาเขาจริงๆแต่เอาเข้าจริงพอจะท่องซินแสลู่ดันเป็นโรคอัลไซเมอร์กระทันหันลืมเสียนี่ ฝ่ายนางเมียโมโหมากที่ผัวเกิดลืมกระทันหันกลัวเงินจะหลุดลอยเลยฟาดหัวให้ทีหนึ่งทีนี้ปิ๊งเลยครับ แต่ถึงจะท่องได้ความรู้สึกมันก็บอกอยู่ดีว่าไม่ใช่ดังนั้นจางถงกวงจึงยังไม่ยอมรับเป็นภรรยา เสียนอเจียวมาเยี่ยมสามีที่คุกเขาขอร้องให้นางช่วยเขาให้ได้ทั้งสองจึงวางแผนแหกคุกโดยเหอเหวินซิ่วจับตัวเมียเป็นประกันแหกคุกออกไป ทั้งสองมาขอร้องจางถงกวงให้ยอมรับผู้หญิงที่จัดให้เป็นภรรยา โดยจะชดเชยเงินทองให้อีกมากมายแต่เขาก็ปฏิเสธเหอเหวินซิ่วคิดจะฆ่าเขาปิดปากแต่เมียห้ามไว้ดังนั้น พอเขาจะคิดหนีคนของศาลไคฟงก็มาล้อมจับไปได้ ท่านเปาเปิดศาลอีกรอบหญิงที่อ้างเป็นเจียอยู่ยอมรับว่าสวมรอยเดิมทีนั้นนางเป็นนางโลมคนหนึ่งสำนักยิ่งยงไถ่ตัวออกมาแล้วให้สวมรอยท่านเปาเห็นว่านางไม่ใช่ตัวการใหญ่จึงให้ปล่อยตัวไป เจ้าสำนักหลิวยอมรับผิดที่ทำไปเพราะความรักลูกท่านเปาก็เห็นใจ จึงลงโทษแค่ให้ปิดสำนัก3 เดือนให้เอาลูกศิษย์ไปบำเพ็ญประโยชน์ ถึงตาเหอเหวินซิ่วซึ่งแน่นอนท่านเปาสั่งลงโทษประหาร แต่มีหรือคุณหนูเสียนอเจียว่าจะยอมให้สามีถูกฆ่าง่ายๆนางกระโดดไปจับกงซุนเชอเป็นตัวประกันซึ่งพ่อนางพยายามขอร้องยังไงนางก็ไม่ยอมปล่อย เจ้าสำนักละอายยิ่งนักจึงขอตายเพื่อไถ่บาปหากลูกสาวไม่ยอมปล่อยกงซุน เจ้าสำนักแกไม่ได้ขู่ครับแกยอมฆ่าตัวตายจริงๆทำให้คุณหนูเสียนอเจียวเสียใจมากจึงฆ่าตัวตายตามไปอีกคนอ้าวเสร็จกันแล้วทีนี้จะเหลือใครให้ช่วยล่ะ และแล้วคนผิดก็ถูกประหารถงกวงมาลาภรรยาเพื่อตามท่านเปาไปสอบจอหงวนที่เมืองหลวงเขานั้นไม่ได้หวังลาภยศแต่ที่ทำเพื่อเชิดชูคุณงามความดีของนางโดยเขาให้คำมั่นว่าวันที่7 เดือน 7จะกลับมาพบนางอีก ฮ่องเต้ทรงพอพระทัยในบทกวีของจางถงกวงยิ่งได้รู้เรื่องชะตากรรมที่เกิดกับเขาและภรรยาจากท่านเปายิ่งทรงเห็นใจจึงมอบตำแหน่งให้เขาเป็นผู้ตรวจการแทนเหอเหวินซิ่วแต่เขาไม่รับขอเพียงแต่ให้ประกาศเกียรติคุณของภรรยาเขาเพื่อให้สวรรค์และโลกมนุษย์รับทราบเพื่อให้สวรรค์ปล่อยนางมาพบสามี วันที่7 เดือน 7 จางถงกงกลับมาหาฮูหยินซึ่งเวลาผ่านไป1 ปีเขาสอบได้จอหงวนและได้เลื่อนเป็นถึงผู้ว่า เขาตั้งโต๊ะบูชาต่อสวรรค์ขอให้ได้พบภรรยาสักครั้ง เขาเฝ้ารอ รอจนค่ำจนฝนฟ้าพายุมาแต่ก็ไม่ย่อท้อ จนสลบไป เมื่อฟื้นขึ้นมาภาพที่เขาได้เห็นจึงเป็น เขาพุ่งปราดไปหาภรรยาด้วยความดีใจ นางเล่าให้เขาฟังว่านางได้เป็นเทพธิดาสายรุ้ง ทุกครั้งหลังฝนตกนางจะปรากฏตัวขอให้เขาไม่ต้องเป็นห่วง นางขอให้เขาดูแลตัวเองให้ดีมุ่งมั่นทำงานเอาอย่างท่านเปาเพื่อจะได้ไม่มีใครต้องมารับเคราะห์ จากการตัดสินผิดๆของขุนนางเหมือนอย่างพวกเราอีก มีพบก็ต้องมีจากเมื่อถึงเวลานางและเขาต่างก็ต้องไปตามทางของตัวเอง เมื่อเขาตื่นมาตอนเช้าพบแต่ความว่างเปล่า เขารำพันว่านี่ข้าฝันไปหรือแต่สิ่งที่ยืนยันว่าไม่ใช่ฝันนั่นคือรองเท้าคู่นั้นนั่นเอง จบด้วยภาพนี้เมื่อสายรุ้งปรากฏขึ้นต่อหน้าจางถงกวงจึงเสมือนฮูหยินมาปรากฏตัว ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามมาจนถึงอันนี้ เปา HD ขอบคุณครับ